ข่าวดี กล้องโทรทรรศน์วิทยุแห่งชาติ ทีนาทีของไทยเราค้นพบสัญญาณคลื่นวิทยุจากโมเลกุล OH ในดาวหาง สิบสองP P O N S B R O O K S นี่คือความสำเร็จครั้งสำคัญที่เปิดศักราชใหม่ ให้วงการดาราศาสตร์วิทยุไทยเลยทีเดียว การค้นพบนี้เริ่มต้นจากการศึกษาของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ NARIT โดยใช้กล้องโทรทรรศน์วิทยุแห่งชาติ ขนาด สี่สิบ เมตร ซึ่งตั้งอยู่ในหอสังเกตการดาราศาสตร์วิทยุแห่งชาติ ผลการศึกษานี้ถูกตีพิมพ์ในวารสาร The Planetary Science Journal เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ดาวหาง สิบสองP P O N S B R O O K S เป็นดาวหางคาบยาวที่ใช้เวลาโคจรรอบดวงอาทิตย์ถึง เจ็ดสิบเอ็ด ปี ดาวหางเหล่านี้เปรียบเสมือน ฟอสซิล ที่หลงเหลือมาจากยุคแรกเริ่มของระบบสุริยะเมื่อประมาณ สี่พันหกร้อย ล้านปีก่อนการศึกษาดาวหาง จึงเป็นกุญแจสำคัญในการไขความลับเกี่ยวกับการกำเนิดของระบบสุริยะและโลกของเรา ดาวหาง สิบสองP P O N S B R O O K S โคจรใกล้ดวงอาทิตย์ครั้งล่าสุด เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด และกลับมาให้เราได้ชมอีกครั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นักวิจัยจากสดรได้ใช้กล้องโทรทรรศน์ทีนาทีตรวจวัดสัญญาณคลื่นวิทยุจากอนุมูลอิสระ OH ในชั้นบรรยากาศของดาวหาง การตรวจพบสัญญาณ OH นี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ สามารถประเมินปริมาณแก๊สที่ดาวหางปล่อยออกมาเมื่อเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ หรือที่เรียกว่าการระเหิดของดาวหาง Outgassing Activity ได้ จากการสังเกตการเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่าอัตราการผลิตแก๊ส OH เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เมื่อดาวหางเข้าใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุด ดรโนบุยุกิซาไกผู้เขียนหลักของงานวิจัยได้กล่าวว่า ผลลัพธ์ที่ได้จากทีนาที่สอดคล้องกับงานวิจัยก่อนหน้านี้ จากดาวหางดวงอื่นๆ แต่ดาวหาง สิบสองP P O N S B R O O K S มีการเปลี่ยนแปลงความสว่างอย่างรวดเร็ว Optical Outburst บ่อยครั้งนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการศึกษาที่น่าสนใจหากเราสามารถใช้ทีนาที่ศึกษาดาวหางดวงอื่นๆ ได้มากขึ้น เราอาจจะเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างการระเบิดทางแสงเหล่านี้กับการผลิตแก๊ส OH ได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้น กล้องโทรทรรศน์วิทยุแห่งชาติขนาด สี่สิบ เมตรนี้เป็นส่วนหนึ่งของหอสังเกตการดาราศาสตร์วิทยุแห่งชาติ ซึ่งตั้งอยู่ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเชียงใหม่ โครงการนี้ได้รับการสนับสนุนจากหลายหน่วยงานระดับนานาชาติ เช่น สถาบันมักพลังเพื่อดาราศาสตร์วิทยุ เอ็ม พี โฟร์ จากเยอรมนีและหอดูดาวเยส เยบ Observatory จากสเปนซึ่งช่วยพัฒนาทั้งอุปกรณ์และซอฟต์แวร์ที่ทันสมัย นอกจากนี้ยังมีคณะกรรมการที่ปรึกษาด้านเทคนิคระดับนานาชาติ จากหลายประเทศเช่นญี่ปุ่น ออสเตรเลียจีน อินเดียเยอรมนีเกาหลีใต้สเปนและเนเธอร์แลนด์ที่คอยให้คำแนะนำและสนับสนุนโครงการนี้อีกด้วย การค้นพบครั้งนี้เป็นเครื่องยืนยันถึงศักยภาพของกล้องโทรทรรศน์วิทยุแห่งชาติ ในฐานะอุปกรณ์ทางดาราศาสตร์ชั้นนำของประเทศไทย และที่สำคัญยังเปิดโอกาสให้นักดาราศาสตร์ไทย ได้มีส่วนร่วมในงานวิจัยระดับนานาชาติอีกด้วยภายใต้การดำเนินงานของหอสังเกตการดาราศาสตร์วิทยุแห่งชาติ ยังมีการวางแผนติดตั้งกล้องโทรทรรศน์วิทยุประเภท วิกออสขนาด สิบสาม เมตร และเชื่อมโยงเครือข่ายกับกล้องโทรทรรศน์วิทยุชั้นนำทั่วโลก เพื่อร่วมกันผลักดันความรู้ใหม่ๆ เกี่ยวกับจักรวาล คำถามชวนคิด คุณคิดว่าการค้นพบนี้จะนำไปสู่ความเข้าใจใหม่ๆ เกี่ยวกับการกำเนิดของระบบสุริยะได้อย่างไร คุณคิดว่าการทำงานร่วมกันในระดับนานาชาติมีความสำคัญอย่างไรในการศึกษาดาราศาสตร์ มาแสดงความคิดเห็นกันได้เลย